จะไปไหนจะไปไหน
ใกล้สุดมาดิมึงจะไปไหน
เอ้าไปไหนวะ
ไปไหนละ
หน้าผม
ตามตาม
ฮะ จะไปไหนชัชชาติมาเองโอ้โหชัชชาติไม่นะ
ไม่มีพี่
โอเค
ไม่มีไม่มี
โอเคครับผม ขอของดีๆหน่อยครับ เกลือตลอดเลย
ทำไมบอด ผมก็ตกอ่ะไม่รู้เป็นไร ตกเลยเนี่ยกระเหล็กก็ตกเลย
เฮียเกือบตาย
อันนี้คนอันนี้คน
โอเค
เนี่ยคน
เฮียไปยิงดีกว่าเรา
คนนั้นอ่ะใช่ใช่มันอ่ะคนนะ บอดเลยวะ
บอดต่อม่วงโคตรสุด
โอเค เฮ้ยซ้ายมือ
เฮ้ยในเมืองยิง
ไม่ครับผมทางนู่นเขาชุบอะ คนนะเนี่ย โอ้ยบอดเยอะ
เอออยู่
บอด
เฮ้ย
ครบครบมีคนอยู่ข้างหน้าตรงนี้
ไปดิ
ชิดหนึ่งตัว หนึ่งตัวชิดหนึ่งตัว นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาแต่
น้องน้อง หมดปะ
ไม่หมด คนนะเนี่ย
คนพี่ เห็นมาจากตี้หลังอ่ะต้องมีตี้นี้เนี่ย
เฮ้ยพิษไอ้สัตว์ไฟปาพิษมา
เฮ้ย
ตาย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 
โดนลอยเหรอ
แอบอยู่
เนี่ยข้างบน
มาเรา
ข้างหน้าเราข้างบนข้างบน
ที่ชุบที่ชุบ
มาแล้วมาหาเราตัวนึง ก็จะตายก็จะตาย
เอาไปไหนวะ
ตีบนตีใหม่มา
ที่ซ้ายเข้า
ขึ้นตรงนู้น ตีซ้ายมา
ถอยไปเล่น
ไปมุมเราไม่ดีมุมเราไม่ดีนะเนี่ย
มาตัวนึง
โดนกดบนหัวเรียบร้อยเลย
หลังมา
ออกซ้ายออกซ้าย
เล่นซ้ายใช่ปะเล่นทางหลุมปะ
ใช่ใช่ใช่
มาโดดซ้ายหมดเลย
รถสีน้ำเงินรถสีน้ำเงิน
ซ้ายโดดซ้ายหมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็แตกก็แตก
น็อกข้างบน
โดนไปก็แตก
ทางไปไหน
ตาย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 
มาทางนี้นี่ใช่ปะ
ใช่แล้ว ชุบเพื่อนหรือเปล่าวะ
ผมเห็นมันอยู่ข้างบนพี่
ชุบเพื่อนหรือเปล่า
แน่ใจแต่สายอยู่ข้างบนพี่หลังมา
เฮ้ยข้างหลัง
ก็แตก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัวปลอมไอ้เหี้ยตัวหลังคา
ตัวหลังคานะ
เดี๋ยวนะซ้ายมาซ้ายซ้ายอีกมีซ้ายอีกพี่
ดูเรื่อง
ผมปั๊มยาก่อนผมปั๊มยาก่อน
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยข้างบน
โดดมาแล้ว โดดมาหาพี่แล้ว
สวย น็อกน็อก
มีที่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 
ข้างบนข้างบน
หลัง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 มาแล้วหลังมาแล้วหน้าผม ผมถุยนี่ว่ะ
ทุ่มตัวด้วยอีกแล้วเหรอ เลือดออกแสดงว่ามีตัวแก๊ปแล้วแหละ ไปมันไปมันไปมันโดด
นั่นไง
ไอ้ระเบิดผมอันนี้ระเบิดผม
มันโดดมันโดด
เปิดไปแล้ว
มันโดดไปนู่น
หน้าผมหน้าผม ก็จะแตกก็จะแตก สวย
มีคนมาหาเรา มีคนพุ่งมา พุ่งมาทางเรา
พี่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน สโคปผมไกลเกินว่ะ ข้างบนเหรอ
เขาเลยเขาสูงเลย
ข้างบนเขา
ยอดเขา
ออก
ปาเบลบาสกามา
เออ นี่เห็นผมบอกแล้วระเบิดอสกา
เราพวกคุณมาเมื่อกี้ไม่ไหน
มีฟุกระวัง ออกมาข้างหน้าผมเต็มเลยอีดอก เลยเหี้ย
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ผมมัน วางลิฟต์ไปด้วยโอ้โหเป็นงาน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ข้างบน ข้างบนน็อก
เฮ้ย
หน้าผมเนี่ย
ไปหนึ่งอ่ะ
เล่นมือหมื่นดีกว่าปะมุมนี้ไม่สวยละ
แป๊บนึงขอเก็บ
มันนี่โชดถอยมา มุมไม่สวย
ไม่ขวาปะ
มันอยู่ไหน
ข้างบนหนึ่งที่แล้วก็ข้างล่างหนึ่งที่พี่ข้างใต้อุโมงค์อ่ะ
ดึงได้เฉยเลยเนี่ย
ได้ปะอ้อมได้นะ
เอาล่างปะล่ะโดด ดับเลยนะ
เอาข้างล่างเอาข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะมันมีข้างล่างอยู่มีที่อยู่ข้างล่างอยู่
มันโดดไปตุ๊บมามันตุ๊บมาตุ๊บมาแล้ว
ลงระเบิดอสกานะ
โดดขวามาโดดขวามาโดดขวามา
ฉีกขวามา
ฉีกขวาใช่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 
เขาก็ออกขวาแทนมันดิ เฮ้ยบัง อยู่หน้าเรา
ผมมาขวาอยู่
น้องอ้อติดอะไรเนี่ยอ้อ โอ้โหจบแล้ว
นายอ้วน
ไปด้วยโดนลุมว่ะ
พี่ปุ๊บกำลังมา ก่อนจะแตกก่อนแดงจะแตก
ชิบหายเขาลีฟ
ก่อแตกก่อแดงแตก มาอ้วนมา
โอ้ชิบหายเขาลีฟเอ็กซ์เสียแต่เลยมาไปเลย
ก่อแตกอ้วนก่อแตก น็อกน็อก
โอ้มาเสีย ไม่เป็นไรเข้ามา เอ้ากูโดนไอ้เหี้ย โชดไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มันมีซ้ายตัวนึง
ชุบชุบชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
หาละ
ได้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 แป๊บเดียว
มันมาหาเราแล้วโชดมาแล้ว
อึบอึบอึบเจ
กระปังกระปังกระปัง ถึงหัวเรามา
สูงก็จะหมดอีสัตว์อีดอกทอง
ขอปั๊มยาไปหนึ่ง
หมดจริงด้วยอุ้ย
โอ้โห โดนอีก ข้างบนสูงๆเลย
ไปไปช่วยไปเล่น
ให้ผมไปเล่น
มันจะแต่งกันเยอะแยะมันอย่าไปเอ้ย
ได้เลยพี่ อยู่หน้าน้องหนึ่งตัว
เชื่อใจน้องพี่เชื่อใจน้องมา
ยาก่อนมันยาก่อนถอยมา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 
ก็แตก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 
ก็แตกโชด
ไปไม่ไหวไม่ไหวปั๊มยาก่อน
เจอกูสัตว์
ขวามา
กระสุนหมดกระสุนผมได้20 นัด
ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่ จะไปไหนจะไปไหน
ไล่สุดมาดิมึงจะไปไหน
เอ้าไปไหนวะ
ไปไหนละ
หน้าผม
ตาม
ฮะ จะไปไหนชัชชาติมาเองโอ้โหชัชชาติไม่นะ
เออ
ชัชชาติ คุณที่แข็งแกร่งที่สุดโอ้โห
โคตรตึงอ่ะ
damage damage มันโคตรเท่
เฮ้ย โอ้โห damage
อุ้ยไอตัวนี้เป็นที่นะเนี่ย
ข้างหน้าโอ้ยข้างหน้าเรา พี่กูตอนนี้พี่กูเดือดด้วย เปล่า
มา
สับอยู่ไหน
ไปไหนละ
กู
อยู่ข้างล่างวะพี่
ไปไหนวะ
นู่นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ยังไงเห็นแล้ว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแน่นอนเลย
มันจะตายวง มันจะตายวงมันจะตายวง
เหี้ยผมฆ่า5ช่วย8อะ
เหี้ย พีดีตี้
โคตรนัวเมื่อกี้